ครับสวัสดีครูบาอาจารย์ทุกประการของโลกทุกแก่โลกทุกมุมโลกครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้เป็นเจ้าของครับ เนาะอันนี้อยู่ที่ความเชื่อเนาะครับผม รูปลักษณ์แบบนี้ แบบท่านจตุนาคราชนี่เนาะครับผมผมสิเฮ็ด องค์นี้องค์สุดท้ายแล้วบ่เฮ็ดอีกครับผมเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านมาวางไว้นี่ ผมก็บ่เฮ็ดเพราะผมเป็นหยังผมบ่เฮ็ดผมผ่านความจนมาแล้ว ว่าท่านเถาะ ที่ผมบ่เฮ็ด ติ ถ้าผมเฮ็ดอีกท่านสิบ่มีมนต์ขลังอยู่นี่ จิตและใจและงานและทุกสิ่งทุกอย่างรวมมานี่ ที่ผมบ่เฮ็ดเป็นคำบอกผมนำถือสัจจะ จุดธูปก่อนที่เฮ็ดท่านแล้วบอกท่านแล้วผมเฮ็ดแค่องค์นี้องค์ท่านองค์สุดท้าย ครับผม ก็สิมีแค่นี้ครับผม เนาะ มีแค่นี้องค์หนึ่งอยู่อยุธยาครับผมองค์รูปรูปน้อย นอกจากนี้แต่ไม้ตะคำอันนี้ไม้สักครับผมสักโบราณ เนื้อหนังบ่ต้องห่วงทำไมโบราณครับผม เพราะว่าท่านคงที่เลือกไม้ผมก็คงที่เลือกไม้ และ สีสันท่านก็คงที่เป็นสีนี้กลายเป็นสีนี้แหละครับผม ในมโนภาพในจิตสัมผัสเนาะอยู่ที่ความเชื่อ ผมก็ เห็นภาพนี้แหละครับผม ภาพเพิ่นทั้งหมดเฮ็ดได้ทั้งหมดครูบาอาจารย์เพิ่นยังว่า ผู้ที่เพิ่นครอบครูเพชรลูกันให้ผมยังว่า ทำเสมือนองค์ท่านเลยว่าซั่น <laughs> เหมือนเป๊ะหมดว่าซั่นเลย อันนี้บ่ท่านบ่มีมนต์ขลังบ่มีจิตวิญญาณถ้าผมเฮ็ดต่อไปอีกเฮ็ดอีกอาจจะเป็นรูปลักษณ์อื่นครับผมบ่ฮู้สิมีตัวตนมี ชีวิตบ่ เนาะมีร่างบ่ผมก็บ่ฮู้เนาะครับผม ถึงฮู้ผมก็กล้าบอกบ่ได้เนาะ มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์บ่ได้ หรือพิสูจน์ได้พิสูจน์ได้ก็มีคนเข้าใจเป็นบางคนบางกลุ่ม เนาะครับผมอันนี้อยู่ที่ความเชื่อเนาะครับผมผู้ใดเคารพบูชาก็ ขับรถมาเอาครับผม นี่ครับ ก็ มีจริงครับผมเนาะ มีจริงอันนี้ก็ อยู่ที่ความเชื่อเด้ออันนี้ผมบอกไปแล้ว ก็ อย่ามาด่ามาอย่าอิหยังกันเถาะสำหรับคนที่ บ่เชื่อ เรื่องจังซี่เนาะครับผมเนาะ แต่คนที่เชื่อเพิ่นก็บูชาทางจิตใจก็มีความสุขเนาะครับผม โชคลาภวาสนาอิหยังเพิ่นก็ว่ากันไป แต่ว่าเพิ่นก็อยู่มาโดนแล้วล่ะ บ่ฮู้จักพันปีแล้ว เนาะ ผมสิเฮ็ดแค่นี้ครับผมผมบ่เฮ็ดอีกรูปลักษณ์แบบนี้ผมบ่เฮ็ดอีกผมสิเฮ็ดรูปลักษณ์แบบอื่นให้สวยงามให้เป็นศิลปะ ก็ได้เป็นรูปเป็นรูปนั้นรูปนี้อาจสิปล่อยสุดๆงานศิลปะอาจจะมีชีวิตมีจิตวิญญาณกว่านี้ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีตัวตน แบบท่านองค์นี้บ่ เนาะครับผมเพิ่นให้ผมเฮ็ดแบบนี้ผมก็เฮ็ดแบบนี้ครับผม นี่ นี่ซอยแชร์กดแชร์กดไลค์เนาะครับผม ก็เป็นบุญกุศลไปหาท่านผู้เป็นเจ้าของ บ่ฮู้สิซื้อวันลบหรือวิวิคำว่าวินี่ล่ะ ครับผม คนท่วมๆล่ะครับผม บ่สูงส่ำผมดอก เนาะ ถึงทรงสิใส่แว่นบ่ใส่แว่นแน่ครับผม เนาะ อันดับสองก็ ผู้เป็นอันดับสองนี่องค์นี้ <laughs> องค์สุดท้ายนี่ เออเขียนชื่อคือกันเลยว่าแหวน <laughs> อาจารย์สอนเฮ็ดเหี้ยตกปลาผมนี่ล่ะเพิ่นจ้องว่าสิเอาแต่โดนแล้ว ราคาของจริงก็สิหนัก ก็ของที่มีชีวิตจิตวิญญาณอันนี้มีทั้งชีวิตมีทั้งจิตวิญญาณเลยจิตวิญญาณอีกเลยชีวิตอีกครับผม เลยกว่านั้นครับผมบ่แม่นว่าผม เว้าถึงงานที่ผมเฮ็ดว่ามันคักมันเลิศหรูกว่าผู้ใดเด้มันบ่แม่นครับผม เนาะ ก็ผมบอกแล้วแต่ต้นว่าอยู่ที่ความเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับผม อันนี้คัน เฮาบ่เชื่อเฮาก็อย่าไปลบหลู่เพิ่นครับผมเดี๋ยวสินอนบ่หลับ ครับผม อันนี้ก็สิเหลือ ท้ายสุดสุดท้ายเนาะเพิ่นก็อยากที่แรกก็ว่ามันเฮ็ด ทองไหลมาอยู่อ่างน้ำอ่างท่าเพิ่นหมดแล้วสาเพิ่น เพิ่นนี่ให้เฮ็ด เต็มนี่อีก เต็มนี่จบครับผม ก็จบแล้วเต็มอ่างนี่ สองอ่างเฮ็ดสีทองครับผมเฮ็ดสีทองในนี่ เนาะ ผมแค่ผู้สร้างครับผม หลายคนพี่น้องปองไปเพิ่นฝูงเพิ่นว่าคือบ่เก็บไว้ว่าซั่นเด้ แล้วเพิ่นให้โชคให้ลาภให้นู่นให้นี่ว่าซั่นเด้ ผมแค่ผู้สร้าง ผู้สร้างเพิ่นครับผม มโนภาพ จิตภาพ วิญญาณตภาพเนาะรูปภาพภาพ มามา ผมเห็น ผมก็เลยเห็น เห็นใน ค่ำคืน อัน คืนเนินไง อันเงียบเชียบนี่แหละ หางเพิ่นก็เดี๋ยววับวับ วิบวับวิบวับนี่ไม่สากี่ห้วยครับ ออกสีงามออกลายงามรายละเอียดงามมืดครับผมลวดลายเพิ่นนี่ งามมืดครับผมนี่เพิ่นไงเฮ็ดทองเฮ็ดหยัง เป็นฐานเพิ่น ขอนบอกไงครับผมนี่ ขอนก็อยู่ใน เขตละแวกบ้านนี่แหละขอนนี่ครับเขาเพิ่นแก่เพิ่นเก็บไว้ เพิ่นก็สิทรงองค์ แบบนั่งสมาธิเพิ่นเนาะทรงองค์เพิ่น คอดลำโตขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิทรงนั่งสมาธิครับผม ทรงเพิ่นเนาะ นี่ครับผม สีอาจจะจืดจางเนาะครับผมเพราะว่าโดนละแต่ผมเฮ็ดไว้ เนาะ อันนี้ผมก็ เฮ็ดไปตามงบไปตามทุนผมไปค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างอันนี้ว่าพ่อก็เฮ็ดงานอื่นได้แล้วก็ค่อยซื้อกับมือมาเฮ็ดมาเฮ็ด ดอกแกะดอกสลักดอกอิหยังกระดาษทรายหมู่นั่น เนาะทุกอย่างก็ต้องใช้การลงทุนทำครับผม อันนี้ราคาบูชาท่านก็ค่าครูมีสิบสองบาทอยู่แล้วครับผมราคาบูชาท่านก็ โทรทักมาคุยกันครับผม เนาะ ท่านสิให้เต็มที่ผมเสนอไปก็บ่ฮู้แต่ผม อ่า จังว่าเนาะอยู่ที่ความเชื่อเนาะ ถ้าพบพ้อกันแล้วเนาะครับผมผมอยากให้ ท่านที่รอบรู้ทางนี้ มีวิชากล้าแกร่งแหน่ว่าท่านเถาะให้มาอัญเชิญท่าน เนาะ ผมก็ครูบาอาจารย์อยู่นี่ผมก็พอเฮ็ดได้ผมก็พอเฮ็ดได้ แต่ว่าผมอยากให้ ท่านที่เนาะพอรู้เรื่องนี้ศาสตร์ทางด้านนี้ เก่งทางด้านนี้มาเอิ้นเชิญท่านไปนำเนาะ ผมสิเว้าให้ถึงว่า อาพระพระครูผมองค์หนึ่งแล้วกันเนาะผมบ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะเพิ่นบ่ให้เอ่ยบ่อยากให้เพิ่นเมื่อย บ่อยากให้กิจนิมนต์เพิ่นหลายเนาะ เพิ่นก็ เป็นองค์พระสงฆ์องค์เจ้าปกตินี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็ พอที่ จิตเพิ่นสูงกว่าเฮาเนาะ เพิ่นเพิ่น จักบ่ฮู้บรรลุไปขั้นใดแล้วเพิ่นก็เบิ่งรู้เบิ่งเห็น อันนี้ก็บ่ได้อ้างอิงว่า เบี่ยงเบนศาสนาพุทธเฮาไปทางที่ถูกที่ผิดที่ควรถืออิหยังก็ตามเด้ครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ ผมเป็นคนเว้าความ ตรงๆบ่แม่นเว้าความเว้าความจริง นำผมเป็นคนเว้าตรงๆผมก็เว้าจั่งซี้ครับผม อันนี้ก็อยู่ที่คนเชื่อบ่เชื่อ เนาะก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะเพิ่นก็ มาอัญเชิญ แต่ว่ารูปลักษณ์คนละรูปครับผมนั่นรูปมังกรเพิ่นสิอัญเชิญอันนี้เป็นพญานาค เพิ่นพอรู้พอเห็นเพิ่นสิอัญเชิญไป เพิ่นสิอัญเชิญไปเพิ่นก็บ่ไปบ่ทันได้ไป องค์แรกที่ผมเห็นแล้วผมก็นึกว่าเพิ่นสิไปเพิ่นบ่ยอมไปครับผมจักบ่รู้ว่า อิหยังผมก็บ่รู้ ลึกๆของเพิ่นองค์เพิ่นก็บ่รู้ครับผม นะแต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายเฮ็ดแค่นี้ครับผม บ่มีต่ออีกแล้ว รูปลักษณ์แบบนี้ครับผม โอเคเนาะครับผม ในก็ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับคลิปสั้นคลิปยาวทาง Facebook ทาง YouTube ทาง TikTok ครับผม ให้ไปฮอดทางอีสานนะถ้าผู้ใดพร้อม เนาะ ถ้าผู้ใดพร้อมสิเป็นของผู้ใด สิไปต่อมือสู่มือก็อยู่ที่ท่านครับผม กะพกเงินมา หลายๆหมื่นเนี่ย ครับผมค่าวีซ่าค่าตัวตน เอ่อบ่แม่นเอิ้นค่าตัวตน ก็ตัวตนที่แท้จริง ก็ต้องมีราคาสูง เนาะครับผมลงทุนสูงก็ต้องมีราคาสูงครับผม ผลลัพธ์และผลตอบแทนก็อยู่ที่ท่าน ที่เป็นเจ้าของครับผมบูชาท่านจริงบ่ นับถือท่านอีหลีบ่แต่ผมเชื่อ คนที่ ที่มาเอาผมเชื่อลึกๆในใจว่า เพิ่นต้องบูชาเพิ่นต้องนับถือล่ะเพิ่นจั่งค่อยมาเอาเนาะครับผมโอเคครับผม ฝากให้ถึงมือท่านไวๆหน่อยเด้อครับผมฝากแชร์ฝากไลค์ ซับสไครบ์พริกหัวหอมครับผมขอบคุณครับแซ่บ